ช่วง คุณแม่ขอแนะ
ในช่วงคุณแม่ขอแนะวันนี้ เรายังคงอยู่ที่งาน Rare Bear Love and Protection Expo ซึ่งในวันนี้เราได้มีบทสัมภาษณ์คุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านพัฒนาการเด็ก มาฝากคุณแม่ที่พลาดโอกาสไปร่วมงานในวันดังกล่าว ส่วนสาระจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
สิ่งที่ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กนะคะ ประมาณพูดคร่าวๆประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีส่งพันธุกรรมที่ดีให้กับลูก ลูกก็จะมีความฉลาดได้มาก อีกส่วนหนึ่งนะคะ อีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของโภชนาการนะคะ แล้วก็โภชนาการก็ตั้งแต่ตั้งแต่ในท้องเลย ซึ่งสมองลูกเนี่ยได้สร้างตั้งแต่ในท้องแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการเลี้ยงดู ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องกระตุ้นลูกโดยการให้ให้ลูกมีการเล่นกับลูกนะคะ เพราะของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูกก็คือคุณพ่อคุณแม่เองค่ะ ปัญหาที่พบบ่อยในปัจจุบันถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ ก็อย่างเช่นเด็กที่พูดช้านะคะ หรือว่าเด็กที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาของกล้ามเนื้อที่ที่ช้ากว่าปกตินะคะ สาเหตุก็อาจจะเป็นตั้งแต่ตัวเด็กเองที่มีปัญหาเอง หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดู หรือว่าอย่างเช่นถ้าเราให้เด็กดูทีวีหรือเล่นเกมคอมพิวเตอร์มากจนเกินไป ก็จะทำให้เด็กไม่มีโอกาสได้พูด เด็กก็จะพูดช้าลงค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะมีกิจกรรมกับลูกเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะกิจกรรมที่เสริมสร้างเรื่องของพัฒนาการนะคะ ซึ่งพัฒนาการก็มีประกอบไปด้วยเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเรื่องของภาษา แล้วก็เรื่องสังคมและการสื่อสารนะคะ แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือตัวเอง วิธีการกระตุ้นนะคะ ถ้าเรื่องภาษาก็อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ก็พูดคุยกับลูกเยอะๆนะคะ สอง ถ้าเป็นเรื่องของเรื่องของความจำก็อย่างเช่นเล่นเกมจับคู่ร้องเพลงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็อย่างเช่นการเล่านิทานถามตอบกับลูก ถ้าเรื่องของสมาธิเนี่ยก็อย่างเช่นการอ่านหนังสือกับลูก ถ้าเรื่องกล้ามเนื้อก็ให้ลูกวาดรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีแล้วก็วิ่งเล่นกับลูกค่ะ ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ซึ่งพ่อแม่ควรจะต้องมีกิจกรรมกับลูกบ่อยๆค่ะ
ปกป้องด้วยรักสู่พัฒนาการหลากมิติ นมตราหมีสูตรสำหรับเด็กหนึ่งปีขึ้นไป ขอเชิญคุณแม่คุณพ่อและคุณหนูๆมาร่วมต่อยอดความรัก พร้อมกระตุ้นพัฒนาการทั้ง ห้า ด้าน ที่งานตราหมี Love and Protection Expo สองพันสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาสุราษฎร์ธานี ภายในงานมีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุก อย่าพลาดไปกันเยอะๆนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง หกห้าเจ็ด แปดหกศูนย์หนึ่ง หรือ Facebook Mommy Bear Network